สวัสดีค่ะ ค่ำนี้เปลี่ยนบรรยากาศแวะมาคุย เรื่องสังคมกันบ้างนะคะ ข่าวสังคมสักวันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเรื่องการเมืองแน่นอนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะมี ข่าวใหญ่อยู่นะ อ่ะ ขอเช็คเสียงแป๊บนึงนะคะ วันนี้เราก็จะคุยถึงข่าวดังนะ แต่ว่าจะเน้นที่ประเด็นสังคมแล้วก็บทบาทสื่อกันด้วย โอเคค่ะ แรกสุดนะคะ ตามภาพเลยนะ เป็นข่าวของหมอแอร์นะ หลายคนคงจะจำหมอแอร์ได้นะคะ ก็เป็น หมอที่เป็นตำรวจด้วยนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ เป็น เป็นแพทย์ผิวหนังนะ หมอแอร์ โอ้โห ตอนนี้มีคลินิกอยู่ สิบเอ็ด แห่งนะคะ ตามข่าวที่ทราบแหละนะว่า ถูกจับกุมนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้ไปซื้อยาแบบผิดกฎหมายนะ คือ คือคลินิกมีสิทธิ์ที่จะซื้อยาใช่ไหมคะ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็เอาให้คนไข้ที่ไม่ได้มีตัวตนน่ะ เหมือนกับว่าปลอม ปลอมผู้ซื้อ ปลอมชื่อคนไข้ คนไข้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็เอามาเป็นผู้รับยาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะเอายาเนี้ยไปปล่อย ในตลาดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยาควบคุมนะคะ เป็นยาควบคุมหมายความว่าต้องมีแพทย์สั่งถึงจะใช้ยานี้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า คนอยากจะเอาไปขายแบบอิสระนะคะ ในตลาดทั่วไปโดยที่ไม่ใช่เป็นการสั่งยาของแพทย์เนี่ย ก็ต้องมีวิธีซิกแซกนะ ซึ่งก็อ่านตามข่าวเอาสรุปคร่าวๆแล้วกันนะคะ นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะพูดถึงนะ ก็คือว่ามีการไปหาช่องทางนะคะ ในการที่จะซื้อยาแล้วก็ไปปล่อยในตลาดในวิธีที่ไม่สุจริตนั่นเองนะ ก็เป็นการทุจริตที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็เห็นว่า มีการสอบวินัยแล้วนะคะ มีการจะให้ออกจากราชการชั่วคราวนะคะ เข้าใจว่าเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าข่าวมันเพิ่งจะออกมานะคะ เป็น เป็นข่าวว่ามีการให้ออกจากราชการนะ ยังไงพรุ่งนี้ก็คงจะมีสื่อมวลชนมายืนยันกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าประเด็นที่โบอยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือประเด็นที่สื่อมวลชนเรียกยาที่หมอแอร์เอามาขายเนี่ยว่ายาเสียสาวนะ <coughs> ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่มีการใช้ชื่อเล่นให้กับยาแบบนี้ออกมาในสื่อนะคะ แล้วจริงๆแล้วก่อนหน้านี้หลายปีก่อนเนี่ย ก็เคยมีการติงกันแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้สื่อมวลชนก็ยังใช้ชื่อยาเดิมอีกนะคะ โบไม่แน่ใจว่าน่าจะมาจากแหล่งข่าวด้วยหรือเปล่านะ ที่เป็นผู้ไปจับกุม แล้วก็มีการเรียกชื่อนี้นะคะ คือมีแหล่งข่าวสักคนนะ โบก็ได้ยินผ่านๆหูนะคะ มีการใช้ชื่อนี้แล้วสื่อมวลชนก็เอามาใช้ตามๆกันนะ โดยที่ไม่ได้เอะใจว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการติงแล้วถึงเรื่องการเรียกชื่อยา แล้วก็ล่าสุดก็มีแพทย์หลายท่านมากนะคะ ในโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาให้ข้อมูลนะ เดี๋ยวโบจะ อ่านความเห็นจากแพทย์หนึ่งท่านชื่อว่าหมอมินบานเย็นนะคะ จากเพจเด็กเข็นเด็กขึ้นภูเขา หมอมินนะคะบอกว่า อัลพราโซแลมนั้นเป็นยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีน ซึ่งแพทย์อาจใช้ร่วมกับยาอื่นๆในการรักษาโรคทางจิตเวช เช่นโรควิตกกังวล โรคแพนิค ช่วยลดอาการวิตกกังวล ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับ ที่ผ่านมามีความเข้าใจว่ายาอัลพราโซแลมเป็นยาเสียสาว เพราะหากนำยาไปใช้ในทางที่ผิด เนื่องจากยามีฤทธิ์กดประสาทและทำให้เกิดอาการง่วงซึม ซึ่งถ้าใช้โดยไม่ได้รับคำแนะนำหรือใช้ในทางที่ผิด เช่นมอมยาคนอื่นและล่อลวงทำมิดีมิร้าย ก็จะเกิดผลเสีย คุณหมอนะคะบอกว่าหมอเห็นสำนักข่าวเกือบทุกเจ้าเรียกยานี้ว่ายาเสียสาว การเรียกเช่นนี้คิดว่าไม่เหมาะเท่าไหร่ ควรระมัดระวัง เพราะจะทำให้เกิดอคติเข้าใจผิด คนไข้ที่กินยาอยู่เกิดความรู้สึกไม่ดี และคนอื่นมองคนไข้ที่กินยาอยู่ในทางไม่ดีได้นะคะ อย่างไรก็ตามควรใช้ยาตามคำสั่งแพทย์เท่านั้น เพราะการใช้ยานี้ติดต่อกันนานๆทำให้เกิดอาการติดยาได้ อัลพราโซแลมติดง่ายกว่ายาตัวอื่น เพราะฤทธิ์ออกเร็ว หมดฤทธิ์เร็ว ส่งผลต่อสมองและพฤติกรรมชัดเจนกว่ายาตัวอื่นๆในกลุ่มเดียวกัน ไม่ควรกินยากับแอลกอฮอล์ และควรใช้ตามที่แพทย์สั่งจ่าย ไม่ควรไปซื้อจากที่อื่น ในวงเล็บซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่สามารถไปซื้อที่อื่นได้ ถ้าแพทย์ไม่ได้สั่ง เพราะจัดอยู่ในวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองนะคะ ตามข่าวเนี่ยเห็นว่าการขายยานี้แบบผิดกฎหมายเนี่ยก็จะมีโทษ เท่าๆกับยาเสพติดเลยนะ เท่าๆกับยาเสพติดเลย แล้วก็คดีนี้ก็เข้าใจว่าหมอแอร์ก็เจอ คดีฟอกเงินด้วยนะคะ อันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมีประเด็นอื่นๆที่นอกเหนือจากประเด็นนี้ในในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่เนี้ยโบอยากจะพูดถึงการทำหน้าที่สื่อสักนิดหนึ่งนะคะ ในในเรื่องที่โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์ เรื่องที่เกี่ยวกับการแพทย์ เรื่องที่เกี่ยวกับผู้ป่วยสุขภาพจิตทั้งหลายเนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ที่การหาข้อมูลอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิด ในในสังคมได้ ซึ่งสาเหตุที่เราก็ต้องติงกันชัดนิดนึงนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการติงสื่อมวลชนนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็คือ สาม ปีที่แล้ว ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เคยมีข่าวเกี่ยวกับยานี้เหมือนกัน แล้วสื่อมวลชนในตอนนั้นก็เรียกชื่อยานี้แบบนี้ ในตอนนั้นก็มีแพทย์หลายคนออกมาติงนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือหมออ้ำ อิรวัตรอารีกิจนะคะ เมื่อปี หกห้า เนี่ย เพจของคุณสรยุทธ์ก็เคยเผยแพร่ไว้นะ บอกว่าหมออ้ำโพสต์ไว้นะคะ ว่าอ่านข่าวแล้วงงๆ เรื่องยาอัลพราโซแลม ซึ่งชื่อทางการค้ายี่ห้อที่คุ้นหูสุดคือ เอ่ ไซเน็กซ์หรือว่าคะนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะประเด็นอยู่ที่สื่อเล่นคำว่าเป็นยาเสียสาวหรือยาเสียตัวจนกลายเป็นความเชื่อผิดๆจริงๆแล้วมันเป็นยารักษาอาการวิตกกังวลอาการแพนิคหรือว่าตื่นตระหนกนะคะรวมไปถึงโรคซึมเศร้านะบางครั้งใช้เป็นยานอนหลับในกรณีที่จำเป็นโดยตัวยาจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นและแน่นอนครับว่ายาในกลุ่มนี้ไม่ได้มีฤทธิ์กระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ผู้ใช้หากรับประทานเองก็จะมีอาการง่วงซึมและเป็นยาอันตรายหากทานร่วมกับยาอื่นโดยเฉพาะหากใช้ร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้แต่การใช้ร่วมกับยาเสพติดชนิดอื่นๆการใช้ในทางอาชญากรรมกับบุคคลอื่นใช้เพื่อหวังผลให้ผู้อื่นง่วงหลับซึมเบลอหรือตื่นมาเพราะความทรงจำระยะสั้นที่หายไปเพื่อก่ออาชญากรรมในทรัพย์สินและร่างกายนะคะก็ โอเคถือเป็นการติงอีกหนึ่งครั้งนะในเรื่องของความระมัดระวังในการให้ข้อมูลที่อาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดก็แล้วกันแต่ว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งที่โบคิดว่าใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็เห็นเห็นหลายสื่อก็ทำตามๆกันนะคะ คือพอมีข่าวหมอแอร์ถูกจับขึ้นมา ทุกคนจะคิดย้อนไปถึงข่าวเก่าครั้งหนึ่งที่หมอแอร์เนี่ยเขาเคยมีเรื่องกับคนที่สื่อเรียกว่าไฮโซท่านหนึ่ง จำได้ใช่ไหมซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็กลายเป็นคดีหมิ่นประมาทนะคะในคดีนั้น คนที่สื่อเรียกว่าไฮโซท่านนั้นเนี่ยแพ้คดีนะก็คือศาลตัดสินว่าไปหมิ่นประมาทหมอแอร์จริงๆนะคะแล้วก็มีการให้ชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันไปนะคดีก็ก็จบไป แล้วมันสิบกว่าปีแล้วสิบปีแล้วนะคะ ปรากฏว่าพอหมอแอร์ถูกจับในครั้งนี้ก็มีคนไปขุดคลิปเก่าๆที่เขาเคยมีวิวาทะกันออกมาแล้วเอามาเผยแพร่ซ้ำ ในทำนอง เหมือนกับจะฉายภาพให้ไฮโซคนนั้นนะกลายเป็นฮีโร่ขึ้นมา คือเป็นการไปเชียร์อีกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พูดง่ายๆว่ากระทืบซ้ำหมอแอร์จากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน สิ่งที่โบอยากจะบอกก็คือว่ามันต้องแยกแยะไหมคะ ว่าเหตุการณ์นั้นเมื่อสิบปีที่แล้วหมอแอร์เป็นผู้เสียหาย แล้วก็คู่กรณีกระทำผิดจริงศาลตัดสินแล้ว คดีนี้เป็นคดีอาชญากรรมที่หมอแอร์ถูกกล่าวหาอยู่นะคะก็โอเคละพยานหลักฐานชัดเจนแต่มันห่างกันสิบปีมันไม่น่าจะเกี่ยวกันไหมคะมันเหมือนกับว่าเรากำลัง สื่อหลายสำนักกำลังพยายามจะฉายภาพเหมือนกับว่าผู้กระทำผิดเมื่อสิบปีก่อนนั้นกลายเป็นฮีโร่ในวันนี้ เพราะว่าหมอแอร์เกิดมีคดีใหม่ขึ้นในวันนี้ซึ่งโบคิดว่าเรื่องนี้ก็ เป็นอันตรายแล้วก็ไม่น่าจะถูกต้องนะอืม ตอนแรกเราก็เห็นสื่อสองสื่อนะคะ แล้วก็โอเครู้ละว่าการเอาคลิปเก่ามาเผยแพร่แบบนั้นมันทำให้ได้ยอด engagement นะ ก็สื่อ หลายสื่อก็ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ได้ยอด เสร็จแล้วโบก็เห็นพฤติกรรมเลียนแบบก็สื่อก็ทำตามกันเต็มเลย จนกระทั่งเมื่อกี้นี้ก่อนจะขึ้นไลฟ์ก็มีสื่อที่เป็นเพจใหญ่ ซึ่งจริงแล้วก็ไม่น่าจะต้องการ engagement จากเรื่องแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือคือทุกวันก็ก็มีข่าวใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ก็ยังก็ยังเผยแพร่ในลักษณะเดียวกัน ซึ่งโบคิดว่ามันเป็นการชี้นำสังคมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิด เหมือนกับเป็นการบอกว่าการกระทำผิด ถ้าทำต่อคนที่เป็นคนไม่ดี ก็กลายเป็นเรื่องถูกขึ้นมา ซึ่งไม่ดีนะคะ ไม่ไม่น่าจะถูกต้องนะ อันนี้ก็ขอขอติงเอาไว้นิดนึงนะ แล้วก็ เลยเถิดมาถึงเรื่องเกี่ยวกับสื่ออีกซีนหนึ่งแล้วกัน ว่าวันนี้ก็มี วันนี้ก็มีซีนของสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์ถ่ายทอดสดก่อนที่นายกจะจะมาแถลงข่าวหลังประชุมคอรอมอนะ มันก็มีสื่อท่านหนึ่งเนี่ยเขาพูดออกใหม่นะ ก็คือเหมือนกับจะพูดกับสื่อมวลชนด้วยกัน แต่ว่ามันก็ถ่ายทอดออกมาทางไลฟ์ของสื่อบางสำนักนะคะ เพราะว่าเขาก็ตั้งกล้องรอไว้แล้วเนี่ย สื่อมีการพูดถึงเรื่องที่ว่า ตอนนี้อาจจะมีการถ่ายภาพสื่อที่ตั้งคำถามต่อนายกนะคะ แล้วก็ เหมือนแสดงความกังวลแหละว่าเดี๋ยวจะมีการเอาภาพไปเผยแพร่และสื่อคนนั้นก็อาจจะโดนทัวร์ลงได้อะไรแบบนี้นะคะ สื่อท่านนั้นพยายามที่จะสื่อสารกับเพื่อนร่วมอาชีพ แล้วก็สื่อสารกับทางคอรมอที่ยืนยืนรอสื่ออยู่ในตอนนั้นด้วยว่าไม่ให้ทำแบบนี้ อืม แต่นี่โบอยากจะตั้งคำถามถึงตรรกะนิดนึงนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสื่อมวลชนเองหรือแหล่งข่าวเองโบคิดว่าไม่สามารถจะไปหลบอยู่ หลังฉากนะคะ การทำงานที่เป็นสาธารณะนี่ต้อง ต้องมี accountability นะ คำนี้เป็นคำสำคัญนะ แล้ว แล้วซึ่งมันเชื่อมโยงเป็น เป็น key message ของโบสำหรับทั้งสองข่าวที่พูดถึงในวันนี้นะคะ accountability คือความรับผิดรับชอบ ความรับผิดรับชอบ หมายความว่าเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำได้ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันมีผลกับสังคม ในเรื่องของสื่อมวลชนเนี่ย แน่นอนสื่ออาจจะไม่ได้ มีความสำคัญที่ต้องเปิดเผยตัวตนเป็นคนดังเท่ากับเท่ากับแหล่งข่าวในหลายๆกรณี แต่ไม่ได้หมายความว่าสื่อจะหลบหลังเงามืดแล้วไม่เปิดเผยตัวตนได้ในการทำหน้าที่สื่อนะ ในประเทศที่ เป็นประชาเป็นประชาธิปไตยแล้วก็เจริญแล้วทำงานอย่างเป็นมืออาชีพเนี่ย ที่ทำเนียบรัฐบาลวิธีการที่เขาจัดการให้สื่อทำงานก็คือสื่อมีเก้าอี้นั่งเรียบร้อยเป็นกิจลักษณะ มีไมโครโฟน มีไมโครโฟนให้สื่อใช้หมายความว่าอะไรหมายความว่าสื่อถามคำถามอะไรประชาชนต้องได้ยิน แล้วที่สำคัญคือ สื่อจะต้องแนะนำตัว ก่อนถามคำถามด้วย ซึ่งโบเห็นตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศก็เริ่มให้ใช้มาตรฐานนี้ก็คือให้สื่อบอกสังกัดก่อนถามคำถามแต่โบก็คิดว่าไม่พอนะคะจริงๆต้องบอกชื่อด้วย ตามหลักมาตรฐานสากลเลยค่ะ สื่อต้องแจ้งชื่อตัวเองและสังกัด ก่อนที่จะถามคำถามต่อนายกซึ่งมันจะเป็นเรื่องดีกับทั้งสองฝ่ายกับทุกๆฝ่ายกับประชาชนเป็นหลัก คือประชาชนจะได้รู้ด้วยว่าโอเคสื่อไหนทำหน้าที่เป็นอย่างไรใครถามคำถามที่แหลมคมและมีประโยชน์ก็ควรจะได้รับเครดิตจากการทำหน้าที่นั้นนะคะส่วนถ้าใครทำหน้าที่ที่เอออาจจะทำให้สังคมตั้งคำถามสังคมก็ควรจะตั้งคำถามกับเขาได้เช่นกันนะมันจะเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีว่าคนเราทำอะไรเนี่ยต้องรับผิดชอบกับการสื่อสารของตัวเอง โดยเฉพาะสื่อมวลชนมีหน้าที่ในการสื่อสารเป็นหลักต้องสามารถรับผิดรับชอบกับผลงานของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ พูดเลยไปก็คือในเมืองไทยไม่ใช่แค่สื่อ พนักงานบริษัทต่างๆเจ้าหน้าที่ข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ย เวลาทำหน้าที่ต้องแนะนำตัวนะคะ เวลาคนโทรหาเรานึกออกไหม หลายครั้งเลยที่เรารับสายพนักงานจากบริษัทอะไรก็ไม่รู้ที่โทรหาเราอยู่เรื่อยๆเนี่ย ไม่มีใครแนะนำชื่อตัวเองซึ่งนี้เป็นมาตรฐานที่ไม่ได้มาตรฐาน การทำงานที่ได้มาตรฐานในการติดต่อ ติดต่อการงานต่างๆเนี่ยคุณต้องแจ้งชื่อเวลาโทรศัพท์ โทรไปบอกเลย โบณัฏฐานะคะมาจากที่ไหน ติดต่อจากที่ไหนมาเราชื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้รับผิดชอบกับสิ่งที่เราพูดไง เกิดเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปลูกค้าที่เขารับสายเราเขาก็จะได้ร้องเรียนถูก แล้วเชื่อไหมถ้าทุกคนเนี่ยเวลาทำงานเราต้องแนะนำตัวเนี่ย เขาจะตั้งใจงานเขามากขึ้น จะมีความใส่ใจระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้นในการทำงานเพราะ คุณต้องรับผิดชอบ อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากอยากพูดในวันนี้เพื่อให้มันเกิดมาตรฐานที่ ดีขึ้นในสังคมยกระดับบรรทัดฐานของการทำงานขึ้นมานะคะแม้แต่ข่าวต่างๆเนี่ยที่ลงตามสื่อเนี่ย ก็ทำไมไม่มีชื่อว่าใครเขียนมันควรจะมีไม่ใช่หรอ เวลาสื่อไหนก๊อปงานใครเนี่ยก๊อปมาทั้งดุ้นเลยแบบเนี้ยจะได้รู้ไงว่าใครก๊อปงานใคร อ่ะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนบางคนอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คุณต้องถูกตั้งคำถามว่าเพราะอะไร จึงไม่กล้าเปิดเผยตัวตนเวลา ทำงานที่มันเป็นงานสาธารณะ อืม อ่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะ กลับไปที่คดีหมอแอร์สักนิดหนึ่งนะคะ หมอแอร์เนี่ยมีคลินิก สิบเอ็ด แห่ง โบจะบอกว่ามันมีเทรนด์ที่คลินิกความงามจำนวนมาก ใน ในประเทศนี้หรือโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นคลินิกแฟรนไชส์หรือเป็นคลินิกที่ไม่ใช่แฟรนไชส์แต่ว่าเจ้าของเดียวอะ แต่ไปเปิดจำนวนเยอะมากๆอะ ไม่ค่อยปกตินะ ไม่ค่อยปกตินะคะ หลายบางที่เนี่ยก็ไม่ได้มีลูกค้าแต่ว่าเปิดเต็มเลย บางคนก็ไปเปิดในหลายจังหวัด หลายคนที่มีชื่อเสียง ก็ทำแบบนี้ มันไม่ปกติ มันมีแนวโน้มว่าจะเป็นแหล่งฟอกเงิน หนึ่ง สอง มันมีแนวโน้มว่าจะมีหมอเถื่อน หมอแขวนป้ายอะไรต่างๆนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ควรจะไปดูแลสอดส่องสักนิดนึงนะคะ ว่ามันเป็น ธุรกิจที่ แอบแฝง ธุรกิจสีเทาเอาไว้หรือเปล่านะ และอันนี้ก็ ก็ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนว่าใช้จำนวนคลินิกที่มากมายเนี่ยเพื่อซื้อยามากมาย แล้วถ้าไปตรวจสอบดูคลินิกจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เห็นคนไข้สักเท่าไหร่ นะ มีสวบางท่านก็มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ ลองไปตรวจสอบดูกันหน่อยละกันนะ อย่างหมอแอร์นี่ล่าสุดก็คือโดนต้นสังกัดเนี่ยสั่งสอบใน ในเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจทุนเทา อยู่ด้วย อืม ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันไม่ปกติแล้วก็เชื่อมโยงกับการมีคลินิกถึง สิบเอ็ด สาขาเนี่ยแน่ๆนะคะ ก็หมอแอร์ไม่ใช่คนเดียวที่ ที่เป็นหมอผิวหนังแล้วเป็นเจ้าของคลินิกหลายๆสาขาอันไม่ปกติแบบนี้นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะฝากสั้นๆไว้เท่านี้นะคะ เรื่องของ accountability เรื่องของความรับผิดรับชอบเนี่ยไม่ได้มีแค่สำหรับบางอาชีพเท่านั้นนะ แต่อาชีพ สื่อมวลชนเอ่ย อาชีพพนักงานบริษัทเอ่ยนะคะ ทุกคนต้องมี accountability กับการกระทำของตัวเองทั้งหมด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ ให้เกิด accountability หรือความรับผิดรับชอบได้อย่างเป็นรูปธรรม ก็คือทุกคนที่ทำงานต้องเปิดเผยตัวตน โทรศัพท์ไปประสานงานกับใครในวันพรุ่งนี้ช่วยบอกชื่อตัวเองด้วยนะคะ เป็นการแสดงความภาคภูมิใจกับงานที่เราทำและความพร้อมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำกับบุคคลอื่นค่ะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอพยายามแวะเข้าไปอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะ เมื่อกี้นี้ลืมแชร์จาก YouTube มานะคะ อ๋อ ทาง ทาง Facebook ก็มีเพื่อนๆยังไม่นอนกันนะ อ่ะ มีเพื่อนโบนั่งดูอยู่ด้วยเหรอคะ ยังไม่นอนเหมือนกันเหรอคะ ขอแวะไปดูใน YouTube นิดนึงนะคะ อ่ะ ระหว่างที่โบกำลังพยายามหาช่องทางเข้าอยู่นะ ใครสะดวกก็ฝากกด subscribe YouTube Channel โบณัฏฐาเอาไว้ติดตามกันยาวๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำคลิปเกือบ เกือบทุกวัน ยังไม่ ยังไม่ทุกวัน แต่ว่าพยายามที่จะเกือบทุกวันนะ อืม เหมือนคลิปภาพจะขึ้นตามแนวผิดอยู่ด้วย อ่า คุณ พี ดี เซ บอกว่าเห็นด้วยเลย สื่อควรจะแจ้งตัวตนก่อนจะถามคำถาม ถ้าเราได้ดูข่าวเมืองนอกอะ ประเทศที่ เอ่อ เขาทำงานอย่างเป็นมืออาชีพนะคะ สื่อในทำเนียบนี่แจ้งตัวตนทุกคนนะคะ แล้วก็พูดออกไมค์ด้วยให้เสียงมันเข้ากล้องด้วย แล้วก็ อ่า ประธานาธิบดีก็จะรู้จักสื่อบางทีก็พอสื่อยกมือเขาก็เรียกด้วยชื่อได้เลยอย่างเงี้ยนะ อืม <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับทุกความเห็นนะคะ ก็ อ่ะ โทษนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าพรุ่งนี้สัญญาเลยแล้วกันนะ พรุ่งนี้จะมีข่าวคุณ เอ๊ะ ใช่พรุ่งนี้หรือเปล่า หรือว่าวันถัดไปอีกวันหนึ่ง อ๋อ ถัดไปอีกวันหนึ่ง จะมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ เข้าไปร่วมประชุมกับแพทยสภานะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ ว่าในการร่วมประชุมครั้งนี้ คุณสมศักดิ์น่าจะให้เหตุผลอะไรบ้างในการวีโต้หรือว่ายับยั้งมติการลงโทษแพทย์สามคนนะคะ โดยแพทยสภา ซึ่งก่อนหน้านี้โบเคยมีเอา เอ่อ เหตุผลในการวีโต้อย่างละเอียดมา มาบรรยายให้ฟังแล้วนะ ใน channel นี้แหละนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปย่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปติดตามผลการประชุมกันในวันที่ สิบสอง อีกทีหนึ่ง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ